ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากๆเลยครับ
วันที่เดือนหน้าเจอกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างแบบได้มาเจอทำกิจกรรมกับแฟน
สวัสดีครับ สบายดีครับ
โอ้วันนี้วันนี้จอยนะวันนี้ค่อนข้างสนุก
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับ IN2IT กับ X BEAUTRIUM คุณพาเวลนะครับวันนี้มาเป็นเหมือน
ครับผม
Exclusive Little Fan Meeting กับแฟนๆ ที่เป็น Lucky Fan
ปั๊มปากฟู
อ่าปั๊มปากฟูกับ Liner ที่แบบเป็น Ultra Slim นะครับ
ครับผม
บอกเลยว่าช่วงนี้เราได้ร่วมงานกับ IN2IT กับ Beautrium บ่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ด้วยเป็นงานใหญ่ของเอ่อ
ใช่
Pit Babe The Series ด้วยครับ
ครับผม
ๆอ่ะพูดถึงงานใหญ่หน่อยเป็นยังไงบ้างเตรียมตัว
ก็ Pit Babe First Anniversary Level Up นะครับ Presented by
IN2IT ครับ
IN2IT ครับ นี่ก็เป็นงานครบรอบ หนึ่ง ปีของพวกเรา Pit Babe The Series ครับ
ครับ
ก็คือวันที่ on air เมื่อปีที่แล้วก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดกดบัตรแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้
อ่า อืม
ก็คือวันที่ สิบเก้า ครับ วันเสาร์ก็ทุกคนก็สามารถไปกดบัตรกันได้นะครับ และบอกได้เลยว่ายังมีอีกหนึ่งอันที่เรายังไม่ได้บอก แล้วเราจะมา
อ่ะ
spoil ตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย เราจะบอกกันว่ามันมีสิทธิพิเศษ
อ่า
เรียกได้ว่าสิทธิพิเศษจาก IN2IT
ครับ
อ่านี่ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น presenting
ของเราของงานนั้น
ใช่ ก็จะมีสิทธิพิเศษจาก presenting นะครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ทางเพจ IN2IT เลยครับ
ครับผม
แล้วการเตรียมตัวของเราล่ะเป็นยังไงบ้าง
การเตรียมตัวเหรอ
<laughs> ก็เอาตรงๆมันเป็นมันเหมือนเป็น อีกก้าวหนึ่งของเด็กๆทั้ง สิบสอง คนแล้วกันคือ เอ่อ Asia Tour ที่เราผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเป็น fan meet แรกๆของพวกเรา และครั้งเนี้ยที่การเรากลับมาเป็น anniversary เนี่ยมันจะเป็น level up ขึ้น มาแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆทำเพลงใหม่ทำโชว์ใหม่ที่แบบว่า
Level up ขึ้นมา
ได้โชว์สไตล์ของแต่ละคนมากขึ้นเหมือนเมื่อก่อนอาจจะมีเพลงซีรีส์ที่ประกอบซีรีส์เอามาใช้แต่เนี้ยจะเป็นของตัวเองเลย
อื
อืม
ม
แสดงว่าเราจะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนเหรอ
ไม่รู
ก็ก็ดูดูไปจากแบบที่พี่ชอตเนี่ยเขาชอบถ่าย
้
spoil
เออที่จริงที่จริงอยากรู้อะไรดูตรงนั้นได้เลยนะ
<laughs> ก็ จริง เอาจริงนี่คุณอะ <laughs> ห้องเย็นเนี่ย spoil เยอะสุดแล้ว <laughs> ก็
<laughs>
อย่างที่เห็นพี่ชอตถ่ายไปก็มีไปแบบห้องอัดกันนะก็ก็นั่นแหละก็ มันจะอัดอะไรได้ล่ะ
เดี๋ยวก็ได้ดูละ
เราจะมาแนวไหนภูเราจะเป็นแนวน่ารักเหมือนตอนแฟนมีตปะ
ตอน fan meet นี่ผมไป
หรือว่าจะมาแบบเป็นพระเอกเกาหลีเหมือนคราวที่แล้ว
อ่า
ผมไปแบบสอง look ไง รอบนี้ก็ต้องรอดูว่าเราจะไป look ไหน
อ
เออ
เพราะถ้าอยากดูก็ต้องไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ืม
พรุ่งนี้ครับ
<laughs> พรุ่งนี้ละพรุ่งนี้ละพรุ่งนี้
ขายของสุดยอด
<laughs>
ละ
อ่ะพอเวลาจะมาแนวไหนแนวเผ็ดร้อนอีกหรือเปล่าคราวที่แล้วคือแบบ
จ๋า
เออ โอ้โอ้
ทั้งไฟลุกทั้งน้ำกระจายเลยนะมัน
คือครั้งที่แล้วเนี่ยเอาตรงๆผมผมยังนั่งคุยกับพี่ที่เป็นครีเอทีฟอยู่เลยว่างานเนี้ยเราจะทำอะไรเพราะว่าเราค่อนข้างงัดไปหมดแล้ว
รอบนี้ เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่
ยังได้อยู่เหรอคราวนี้เราติดพื้นแล้วนะ
เรามาแนวน่ารักก็ได้ไงอะ
น่ารักเลยก็
เออ
ดูจากเพลงไม่ค่อยเอ่อรอดูได้รอดูได้
เออ รอบนี้ได้ยังไง
เขาเรียกว่าเท้าไฟแล้วกัน
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
เท้าไฟ เท้าไฟกว่าเดิม
เอาไฟ
คราวนี้ก็คือลุกกว่าเดิมอีกเหรอ
ได้ได้เป็นพาเวลได้เป็นพี่นเรศของจริง
อ่า
ที่อยากเห็นกันมาให้นะจ๊ะ
เออเราคุณจะเป็น พี่กิตหรือเปล่า
พี่ตินพี่ตินเหรอ
พี่ตินหรือเปล่า
อยู่แล้วต้อง level up แล้ว
คือเอาจริงๆพี่ตินเนี่ย พี่ตินมันอยู่ใน inner อยู่แล้ว
อ่า
มั่นใจอีกแล้ว
คือ คือ
<laughs> อย่าว่าน้อง
คือมัน คือมีพี่ณเรศมาเนี่ยมันก็มีพี่ตินมาอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อแล้วพี่ตินทำไงพี่ตินมาแบบบอกแบกว่า
ฮะไม่มีมันนี่
อา
เอ่อ
ไม่มีไม่มีท่าบล็อกแบ็กอะไรอ้า ไม่ใช่
<laughs> Digital foot รออยู่นานนะ
เออแต่ไงคิดว่ารอบนี้มาเท่แน่นอน
ได้ก็
ดูจากแนวเพลงแล้วที่ของหนูก็ใช้ได้อยู่นะ
มาหมดแหละมาหมดแหละเอาจริงใช่แล้วก็
มาทุกแนว
เอาใจแฟนๆทุกฝ่ายแหละจ้ะอื
เอ อ
เออ
ม
เก็บทุก department
เออ แต่ว่าจะสู้เขาได้เหรอเราจะร้อนแรงสู้เขาได้เหรอ
มันไม่ได้สู้หรอกมันเป็นคนละแนวกัน
เออ
คนละแนวกันคนละแนวกันเพราะถ้าสู้กันเนี่ยมันก็กัดกันตายเลย
อืมนี่ว่าเถอะว่า
เอาปะล่ะเอาไหมครั้งหน้านะน้องวอเตอร์เราจะได้เห็นน้องภู grind กับพื้น
ไม่คืออยากรู้ว่าคุณจะสามารถปั๊มซิกแพคได้เท่าเขาหรือเปล่า
ได้อยู่แล้วคือตอนนี้เนี่ยคือเหมือนเอาเอาจริงเหมือนวนกลับไปเป็นปีที่แล้วอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
ก็คือเข้าสู่กระบวนการเตรียมตัวก่อนเข้าถ่ายซีรีส์
อ่ะ
เพราะว่าเราจะมี พิษเบ้บสองนะครับในปีหน้าครับ และตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไร
ขั้นตอนอะไร ตอนนี้ก็ได้เห็นบทเห็นบทแล้วเห็นบทเป็นบทแบบรวมๆ
<laughs>
เออ
ตอนนี้เขากำลังทยอยส่งมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็จะเริ่มถ่ายทำแล้วก็มาประมาณต้นปีหน้า
แล้วบทมันจะเป็นยังไงแบบ คู่รักมันอยู่กันมาสักพักนึงแล้วอะเนอะมันจะต้องแบบ
มัน มันก็ต้องมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น
อืม
ก็ได้ยินมาว่านะได้ยินมาว่า
ได้ยินมาว่า
คือคนรักเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมานานมันก็ต้องมีแบบ เรียนรู้กันไปเออเรียนรู้กันไปแล้วมันก็แบบไม่เข้าอาจจะไม่เข้ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องรอดู
กระทบกระทั่ง
เรายังจะมาแบบสายเหวี่ยงเหมือนเดิมมะ
อืม
เอาอยู่แล้วนะมันเป็นอันนั้นมันเป็น character เขาเลย
character
<laughs> อันนั้นแน่นอนครับ
โอ้แล้วเราเราจะมาแนวไหนรอบนี้เขาก็ยังเหวี่ยงเหมือนเดิม
คือเขาเหวี่ยงเนี่ยเราก็ต้องอ้อนเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ชาลีโตขึ้นแล้วครับ
อ่า
ทำไมเราถึงขายความโตตลอดเลยมั่นใจมากว่าเราจะโตขึ้น
ไม่เพราะว่าชาลีเนี่ยตอนแรกยังเป็นแบบลูกหมาตอนนี้เริ่มแบบเรียกได้ว่า level up
แล้วแล้วโตยัง แล้ว level up ยัง
หรือไม่ว่าเอาเป็นพ่อหมา
<laughs> โตแล้วนี่โตอยู่สิ
โตอยู่กำตอนนี้กำลังโตอยู่ใช่
โตยัง
ครับผม
ไหม เออแล้วเราเรา เราเตรียมตัวยังไงบ้างเราเริ่ม แบบเข้า character เราหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงก็เตรียมตัวตอนนี้ก็คือฟิตเนสแล้วเลยครับ ก็คือเอาจริงผมก็กลับไปหานั่นเทรนเนอร์แล้วผมก็ไปลุยแล้วเหมือนกัน อกไก่ปั่นซัดกิน
คุณคิดว่าคุณจะปั๊มไปได้ถึงจุดไหน
มาไม่ได้ถึงจุดไหนเหรอ ก็เอาให้เต็มที่ที่สุดก่อนถ่ายทำ
เออ
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเข้าช่วงถ่ายทำถ่ายทำแล้วเนี่ย น่าจะยุ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว
อ่า ถ่ายทำมันก็แบบมันจะยุ่งเราจะไม่มีเวลาแบบมาให้มันเหมือนเดิมแล้วบางทีมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ
เออ
ถ่ายทำสามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ย
เออเรียกได้ว่าเต็มที่เนอะ
ครับ
เต็มที่เต็มที่กันไป
เต็มที่อยู่แล้วครับ
อ่าล่าสุดจากการไปร้องข้ามกำแพงเป็น
อ่
ว้า
ยังไง
าเป็นไง
ย โอ้โห <laughs> react ใหญ่มาก
เออเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงเป็นไงครับรองเท้ากำแพง
โอ้โหสนุก ดูกันหรือยังดีกว่า
ดูแล้วผ่านทุกวัน
มาดูกันแล้ว
<laughs> ครับผม โอ้โห เมื่อวานผมเห็นคนดูในไลฟ์แบบดูสดเนี่ย โอ้โห หลายหมื่นมาก
อืม
อ่าใช่
ยิ่งใหญ่อลังการ
รายการคอมเมส
ต้อนรับต้อนรับพี่ซีศิวัฒน์อ่า
อ่า
ก็ยินดีมากๆที่ได้ไปอยู่ในรายการนะครับ เอาจริงผมเนี่ย ดูรายการนี้มานานมาก ผมเป็นแฟนคลับตัวยงเหมือนกัน ตอนดูกับตอนไปเล่นเองเนี่ย ไม่เหมือนกันเลย
อืม
<laughs> ตอนดูเนี่ยมันจะค่อน
เขาเตรียมไว้เยอะนะจะต้องตีลังกาจะต้องอะไรนะ
ค่อนข้างเทพนะ ตอนดูนี่คือแบบอุ้ยเห็นแล้วได้เลย
เออ
ไปอยู่ในนั้นน่ะ เอาจริงนะผมไม่มีสักชื่อเลยตอนไปยืนตรง
ทำไมมันแบงค์เหรอ อ่า
พอไปยืนหน้าแพงมันไม่รู้เลยเนอะว่าเป็น
นั้นจริงๆอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ใคร
มันแบบ
ใคร
เสียงมันแทบจะฟังแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ มัน มันฟังแบบ เออ ก็เสียงคนร้องเพลงอะ แต่ผมแบบไม่รู้ว่าใครอ่ะ
เออ
เออ
มันยากมาก
เออเออ
แล้วของพาเวลเราเป็นยังไงบ้างมีแบบมีแบบแฟงแว็บเข้ามาในหัวบ้างไหมหรือว่ายังไงตอนจริง
มีอยู่ชื่อเดียวเลยวันนั้นคือต้าอู่
ๆทำไมเราถึงปักใจไปที่เต้าอู่
ต้าอู่แล้วต้าอู่เลย ไม่เขาเปิดมาเสียงเขาแบบเราก็ไม่เราก็เพิ่งเขาพูดว่าฟอยอดฟอเยอะ
ใช
follow กัน
่
อ๋อ
แล้วก็แบบแต่เราคือเอาตรงเราไม่ยังไม่เคยเจอน้องแฟรงค์
เออ
เคยพูดคุยกันมาตลอดแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง
เออ
ส่วนผมนี่คือไม่เคยเจอเลย ยังไม่ได้ฟอร์ด้วยเพิ่งฟอร์กันอ่า
เออ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้อยู่ใน list
ก็คือแบบโอ้โห แบงค์หายไปเลย
แรงมาเลยจริงๆเรามีคิดว่าคนอื่นไหมเราคิดตอนแรกเราคิดว่าอาจจะ
พี่ชอต พี่ชอตฮะ
<laughs> พี่ไม่ได้พูดนะอันนี้คือเขาพูด
<laughs> คือพี่ชอตเขาเนี่ยบอกผมว่าผมว่า อะไรก็ได้ต้องมีชื่อพี่อยู่ในรายการ <laughs> เขาบอกว่าอยาก
<laughs> เขาขอเขาขอ
อยาก อยาก อยากมีแบบหน้าขึ้นตรงจอ
อ๋อแต่ว่าเสียงมันผู้ชายนะเราไม่คิดว่าเป็นพีเอสเลยเหรอ
พูดเรา เราทั้งคู่อยู่แล้ว เอาจริงเราไม่รู้จักใครเยอะเท่าไหร่หรอก เราจะรู้จักอยู่แค่สิบสองคน แล้วพี่ชอต
เด็กพิทเบบเท่านั้นตอนเนี้ย
ก็เลยแบบในหัวอะไรแบบไม่มีใครเลย
ใช่
แล้วเราไม่คิดว่าหรออาจจะเป็นเพื่อนๆในสิบสองคนเราหรืออะไร
เราเช็คคิวหมดแล้วทุกคนทำงานหมดวันนั้น
คือพยายาม พยายามฟังแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ
ตอนแรกมีเอ๊ะไปไมเคิลนะแต่ก็ไม่ใช่
อ่ะมีมี มีนิดนึง แต่รู้สึกว่าหลังกำแพงเนี่ยค่อนข้างเงียบ
อืม
ถ้าไม่สิบสองคนน่าจะแบบโวกเวกโวยวายตีกันแล้วมากกว่านี้
ใช่ ที่จริงอ่ะมันจะมาแบบลวนตอนที่พี่ๆเขาพยายาม
เริ่มเออ
ป่วนเออตอนนั้น
เอาจริงที่มันเหมือนตอนดูกับตอนเข้าไปจริงๆ ก็คือแบบบรรยากาศข้างใน
ใช่
บรรยากาศคือสนุกมาก เหมือนแบบพี่ๆทุกคนก็คือมีแบบพี่ดีเจนุ้ยพี่ปั้นจันโอ้โหตลกฮากันอยู่ตรงนั้นน่ะ
สายห้าสายห้า
แล้วก็พี่ๆแขกคนอื่น ก็จอยม่วนจอยกับเรา
เรารู้สึกอยากไปอีกไหมอยากเราอยากไปเป็นคนหลังกำแพงไหม
อยากแน่นอนเราอยากไปทั้งหมด เพราะว่าเราต้องไปแก้มืออีกรอบ
จะหน้าหรือหลังก็ชวนมาเหอะ
เออ
จริง
รอรอ
เราอยากไปเราอยากมีโอกาสไปหลังกำแพงเวลาเราอยากไปหลอกคนอื่น
อยากไปแต่ว่ากลัวเปิดมาแล้วเขาไม่รู้จัก
เขาไม่รู้จักเราทำไงอ่ะ
ไม่มันต้องมีแบบว่าเชื่อมโยงกันสิคนหน้า
เขาเขา ใช
เปิด่วาร์ปเข้ามา
กับ
เอ๋
แต่เขาจะเดาเขาจะเดาเสียงเราง่ายนะ
ใคร จริงเหรอ
เพราะเสียงพวกเราเหินนะ
บ้าไม่เราก็ร้องเพลงดีอยู่
เมื่อวานไปมันแบบ คุณและคุณเท่านั้นเออ
อ่าเป็นแนวแบบ เก้าสิบพี่แกงส้มสองพันนะสองพัน
เออ เออ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจหน่อยสิกับ Level Up ที่จะถึง
อ่ะเลยว่าอัพก่อนแล้วกัน
ก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ให้มาให้กำลังใจพวกเราด้วยกันมาติดตามแล้วก็มาร่วมฉลอง Anniversary กับ
ครับ
Pit Babe First Anniversary Level Up ครับ Presented by IN2IT
อ่า
เอ อก็กดบัตรกันได้นะครับ วันที่ สิบเก้า ครับ หรือว่าพรุ่งนี้วันเสาร์นี้
พรุ่งนี้แล้ว
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับแล้วก็ Pit Babe สองนะครับใครที่คิดถึงเนี่ยเบฟกับชาลีบอกเลยว่า จะมาแล้วหรอ <laughs> กำลังจะมาแล้วอีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่เดือน
<laughs> Coming soon.
ที่จริงอ่ะมันมันพูดไม่ได้ไงแต่ว่าแต่ใกล้แล้วอยากจะบอกว่าใกล้แล้ว
งั้นก็ให้ไปวนดู Pit Babe หนึ่งก่อน
Pit Babe หนึ่งแต่อยากจะบอกว่าอย่า Pit Babe สองมาเนี่ยเราจะแอบแอบ spoil ไปเรื่อยๆเอา content แบบ footage หลังบ้านเอามาลงให้ให้ทุกคนแบบหายคิดถึงเลยครับ
เออ ครับผม
สัญญา
ก็เต็มที่ครับ รอติดตามกันได้ชิลิง
โอเค
<laughs> เ
เอ
เอ
ออ
อ
อ
เฮ้ยเชอะ
แล้วเราก็บอกแบ็คเหมือนเดิม
เฮ้ย
อายุเสิร์ต
อิเซอร์อิเซอร์
<laughs> มาผมยืนเท่แล้ว <laughs> ยิ้มแล้ว
ได้ไหม